เข้าค่ายคุณธรรมโรงเรียนบ้านท่าด้วงตำบลท่าด้วงอำเภอหนองแผงจังหวัดเพชรบูรณ์ของในช่วงระหว่างวันที่ที่ห้าถึงที่หสิงหาคมพุทธศักราชสองพ้าร้องครับยกสเหลือขึ้นมาลกับยกสีเหลือขึ้นมาทุกคนมีสีเหลือสีเหลือเป็นตัวแทนโรงเรียน ทำยังไงลูกปีไหนอาขาอะไรเพศชายเพศหญิงแค่นี้แต่ไม่ต้องเขียนชื่อหรือว่าคุณครูผรูกอาจารย์ผใใรู้คนไทยรู้ไหมครับอ่เวลนน้นนองๆครับยกกนขึ้นมาลูกครับยกสีเหลือขึ้นมาทุกคนมีสีเหลือสีเหลือเป็นตัวแทน รพเรียนข้าพเจ้าขเจ้าขอว่าลงการอลาอธิษฐานจิติฐานจเพื่อให้ตัวข้าพเจ้า,า,า,าจเจ้า,ามีแต่ความสุขความจเจริญเจิญตลอดระยะเวลาอดรยะลาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายา

สุขใจเลยสุขียตนะนำริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พุทจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุยืนเนาะยืนเนาะ ยืนหนอก็บอกว่ายืนหนอทุกคนก็ยืนนิ่งๆสำรวมทำความรู้สึกอยู่ภายในยืนหนอยืนหนอยืนหนอสงบสำรวมสักครู่หนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อจะเงียบเสียงไว้สักประมาณหนึ่งนาที ให้นักเรียนสํารวมสงบอยู่เฉพาะตนด้วยสติสัมปชัญญะของตนเองนะนักเรียนนะ,ะเมื่อเห็นสมควรในหลวงพ่อจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าให้ทําอย่างไรให้ความป,ประสงค์เพอมีความป,ประสงค์ที่จะให้ข้าพเจ้าผูา้ไมที่จะให้ข้าพเจ้า,าเอาวมอรรมเพื่อทำจริยธรรมเขรวมร ขอาพเจ้พัฒนาคุณภาพชีวิตด,ด้วยแล้วข้าพเจ้พัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าข่านอนอกายและใจขอน้อนกายและใจแห่งนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าข่านอนอกาย